อ่าใจเย็นสิเอาเหรอฮะเอาเหรอฮะตีเข้าไปตีเข้าไปเอาเหรอเอ้ยโดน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  เอ้ยเกือบโดน สวัสดีครับทุกคน กลับมาวันนี้มาพบกับผมนะครับ Meschock วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเต็มนะครับผม โดยเป็นการเล่นตัวฉีนะครับ เป็นตำแหน่งของ jungle เริ่มแรกเราก็ต้องฟาร์มไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องรออีกสามสิบวิ ตีตีลงไปก่อนฟึบฟึบ ผมจะอัพสองมาก่อนนะครับเน้นในการเจาะเกาะเพื่อที่จะให้ฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ฟาร์มต่อไปต่อไปเรื่อยๆครับผมอ้าวจังหวะนี้ครับตรงกลางกำลังบวกครับผม รอดหรือเปล่า อ่า เหมือนจะรอดนะครับ แล้วผมก็ไล่ creep เสร็จเรียบร้อยเวลสองเรียบร้อยแล้ว อ้าว first blood ไปแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับ เป็นของลิกเตอร์นะครับ เก็บไปแล้วครับผม ผมก็ตีต่อไปครับ ทำต่อไปเรื่อยๆครับ ฟึบฟึบฟึบ
It's terrifying, it's terrifying. That we're meant to be. We are, we are.
Qi คือตัวละครที่มีการ sustain ได้ดีมากครับผม ทุกการใช้ skill ของ Qi จะทำให้ตีเร็วสองครั้ง แต่ต้องโดนเป้าหมายหรือไม่ก็ creep นะครับผม การตีครั้งหลังจากที่ใช้ skill จะตีเร็วขึ้น แล้วก็จะสามารถดูดเลือดได้ด้วยครับ เหมาะสำหรับการที่จะยืน fight ได้แบบเรื่อยๆ การออกของ Qi ผมจะเป็นการยืนแบบผสมนะครับ แบบกึ่ง damage แล้วก็กึ่ง fighter ไปเลยครับ เพราะว่า เราจะทำการแบบยืนเพื่อจะ fight ด้วยกับเพื่อนครับ เอาละครับจังหวะนี้ครับผมเข้าเลยครับ stun เข้าไปไม่โดนครับ skill สอง skill สองเข้าไปครับผม ว้าว เหมือนจะโดนนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับอ่ามันเข้ามาแล้วครับอ่าผมโดนดึงนะครับ ผมทางนี้ทำไมครับโอ้โห skill สองครับตีครับตีดูแล้วครับ ตี stun สวยครับ ตีหนึ่งทีครับตีตีตีเข้าไปครับโอเคครับงัดสวยครับผม จังหวะนี้ครับรอดอยู่ตัวหนึ่งตีเข้าไปเรียบร้อยครับ เป็นการ fight ที่สวยงามมากครับผม จังหวะนี้เราก็จะทำการดัน creep นะครับ item ที่ผมจะออกนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นรองเท้าวิ่ง ตีป้อมเข้าไป ตีเข้าไป เอาครับ ว่าไงครับผมว่าไงครับ แก๊กแก๊กมาแล้วครับ เราทำไงครับหนีครับผม เอ๊ผมจะตีมังกรดีไหมนะจังหวะนี้ เอ๊ทำไงดีเนาะ วิ่งวนก่อนครับผม ตี creep ไปก่อน เอาละครับ เพื่อนเข้าหรือเปล่า เพื่อนเข้าแล้วครับ เอ๊ะเราทำไงดี จะเข้าไม่เข้า อ้าว ถอยไปก่อนนะครับผม เพื่อนถอยหรือเปล่า โอ้โห เพื่อนสู้สุดใจเลย ผมถอยดีกว่า โทษทีครับผม ไปแล้ว ฟุบฟับฟุบฟับ ตาย ผมกลับมาฟาร์มก่อนนะครับ ตอนนี้ข้างบนมีสามครับ ตรงกลางมีสองครับ และกำลังเข้ามาเติมกลาง ตอนนี้เพื่อนกำลังจะเข้ามาเติมข้างบนช่วย จังหวะนี้ผมก็ฟาร์มไปก่อนครับ เอาละ ตอนนี้ครับใน map นะครับ อ้าว ไม่มี เกือบมีไฟละ ไปต่อไป เราฟาร์มไปก่อน ค่อยๆฟาร์มไป เทไปเรื่อย เทไปเรื่อยๆ อ้อ ulti ของ Qi นะครับ ถ้าเกิดเราผลักตรงกำแพงจะสามารถพุ่งได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ย้ำนะครับต้องโดนกำแพงครับ ถ้าเกิดผลักฮีโร่ไปติดกำแพงก็จะติด stun เหมือนกันครับ ทำให้เราสามารถ combo ต่อเนื่องได้ rune ที่ผมใช้นะครับ จะเป็น rune crit สิบหกนะครับ สปิริตสิบ แล้วก็ล้านคอครับ ผมเน้นเอา cri แค่แบบ คอแบบเอาให้ติด cri อะแค่คร่าวๆ เอาละครับ ผมฟาร์มไปต่อ เหมือนเห็นซานิกอยู่ข้างล่างนะครับ ฟึบ อ่า ไปไหนเอ่ย อ้าว ไม่อยู่ ฮึบ ไม่เจอ อ่า สงสัยไปแล้วครับ เมื่อกี้เห็น map แวบๆ ข้างบนก็บวกกันเลย ผมทำข้างล่างอยู่ โอ้ จังหวะนี้ เพื่อนโดนกันหมดเลย ไม่เป็นไร เราก็ฟาร์มไปก่อน ค่อยๆฟาร์มไปนิดนึง ตีเข้าไป ตีเข้าไป ฟึบ อ่า เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นข้างบนนะครับ อ่าครับ ดวง สวัสดีจ้า อ่า ไปแล้ว ทำยังไงเอ่ย ไม่เจอ แก๊ก แก๊ก มีแก๊กด้วย แก๊กจะตีป้อมเหรอ ไม่ให้ตีหรอก ขอตีคิดวัน เดี๋ยวมึงดึงนะ เดี๋ยวมึงดึงนะ เฮ้ย โดน อ่า เรียบร้อยครับ เราทำไงครับ ถอยก่อน อ่า บินแล้ว ผมผลักซะเลยนี่ ตีสองที ลดเกาะเข้าไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทำไง อ้าว พุ่งไว้ อ้าว เรียบร้อย ตีคลิปไปครับ ตีคลิปไป ค่อยๆตีไป ฟึบฟึบ อ่า เอ๊ะ อยู่ไหนกันหมดว่า ตีมังกรดีกว่า เดี๋ยวมึงตีฉัน อื้อ สวนเลย เห็นไหมครับ การตีสองทีมจะเป็นการโจมตีที่เร็ว แล้วก็จะสามารถดูดเลือดได้ด้วย ผมก็ค่อยๆตีไป อ่า รัดมังกร เรียบร้อยครับ จังหวะนี้เขาเติมร่างกันอยู่ ผมก็ อ่ะ เดี๋ยวฟาร์มมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมีปั๊บมีอะไรใช้หน่อย หาเงินสักนิดนึง อ่า เหมือนจะบอกแล้วครับ อ่า เรียบร้อยครับ ซานิสเก็บแรดไปเรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไรครับ เราก็ค่อยๆตีไปก่อน เรายังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มก่อน ให้เพื่อนเขาได้สนุกกันไปก่อน เพราะว่าเหมือนจะ roam ครับ ก็จะเป็นโอมาอาจจะเลี้ยงเพื่อนไหวอยู่ โอเค เราไม่ทำอะไรมาก เราก็ฟาร์มไปก่อน เดี๋ยวเช็ค map แป๊บนึง อ่า เรียบร้อยหันไปตายเลย ตายคู่ด้วย ไม่เป็นไร เราค่อยๆดัน creep ส่วนไปก่อน อ่า จะเอาหลักซาต้า ใจเย็นนะ ขอแอบแป๊บนึง เฮ้ยซานิดมา เอายังไงเอ่ย เอ๊ะ เห็นซาต้า เอา จังหวะนี้ เอาเลย ตีไป เข้าไป เข้าไป ปุ๊บ อ้าว โดนหนึ่งอีกแล้ว โอ้ ตาย อื้อ เรียบร้อย รอดหรือเปล่า รอดไหม รอดไหม เรียบร้อย แอะ ตายเลย <laughs> สดไปนิดนึงครับผม ผมเปลี่ยนเป็น Broken Spear นะครับ เพื่อที่จะรีด damage ตรงกลางบอกนะครับฟุบเอาไง รอดไหม อืม รอดรอด คาเฟนี่ไล่อยู่ โอเค สวยงาม ปึ๊บจังหวะนี้ เอาแล้วครับลิกเตอร์งัดเข้าไป งัดไปอีกที คาเฟนี่ยิงเข้าไป skill สองเข้าไปครับของลิกเตอร์ อ่า แก๊กแช่ตัวไปเรียบร้อย อ่า เรียบร้อยคาเฟนี่เก็บได้ ผมวิ่งลงล่างสักครู่เห็นผมเห็น creep อยู่นะครับ ไปเลยครับ creep กำลังอยู่ จังหวะนี้แหละครับ เราต้องตีป้อมก่อน เพื่อนกำลังโนเนียกันอยู่ เราเอาจังหวะนี้เนียนเข้าไปเลย ไปละดันเข้าไป เอาละครับ ผมค่อยๆดันไปเลยครับ ตีไปก่อน ฟึบ อืม ตรงกลาง เอาใหญ่เลย ไม่เป็นไรแล้วเราก็ตีไปก่อน ตอนนี้ต้องระวังครับ เพราะว่าเขาเริ่มหายกันหมด เหมือนจะอยู่ตรงด้านทางบนนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยกล้าดัน ไม่รู้ว่าจะมีใครแอบดักหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวเรากลับมาฟาร์มก่อน ฉีต้องมีของสักนิดนึงครับ ถึงจะ fight ได้ แต่ถ้ายืนสู้เลยก็สู้ได้ครับ แต่ว่าอาจจะใช้เวลา fight นานหน่อย เพราะว่าเราออกแบบกึ่ง fighter นะครับ ไม่ได้ออกแบบเป็น assassin เท่าไหร่ งั้นไม่เป็นไรครับ เราฟาร์มไปก่อน ค่อยๆตีไปครับ จังหวะนี้นะครับ ผมกำลังจะเดินขึ้นไปแล้วนะครับ อ่า เช็คแป๊บนึง อ่ากำลังบวกกันอยู่ตรงนั้น บวกกันแล้วสินะ ไปเลยครับผม เอาละครับ แก๊กดูแล้วครับผม คาฟินี่ยิงเข้าไปครับ โอมาปั่นครับ เอาละครับ แรดทำไมครับ แรดทำไม แรดบอกยิงแก๊กยิงแก๊กอยู่ เอาครับ โอมาทุบแล้วครับ เอาละครับ ผมทำไมครับ ผมย้อนกลับมาก่อน ใจเย็นใจเย็น เพื่อนเข้าไปแล้ว ผมย้อนกลับลงมาครับ น่าจะอยู่ตรงกลางแล้ว เอ๊ะ คลิปเป็นไหนหมดนะ ไม่มีคลิป เห็นซันนี่อยู่ ลงไปหาซันนี่ดีกว่า แหมเนียนเก่งนะ เราต้องเข้าไปแล้วครับ เอ๊ะ ดวงก็อยู่ ทำไงดี เราแอบก่อนนะครับ โอ้ยดวงดูดเอ้ย เดี๋ยวเราถอยก่อน ผลักออกไป โอ้โห มาเยอะเลย เราจะทำไงครับ เพื่อนจะมาไหมโอ้ เพื่อนมาช่วยได้ขอบคุณมากครับผม โอ้โห จังหวะนี้ สวนไหมอ้าว สวนด้วย เรา เราสู้ไม่ได้นะเพื่อน ตายเลย เพื่อนต้องมาสังเวยแทนเรานะครับ รู้สึกผิดเลย กลับบ้านก่อน เติมเลยก่อน ใจเย็น ใจเย็น อืม มาแล้ว เอาแล้วครับ ทุบไปแล้วครับ อ่า บวกครับ แล้วสวนเข้าไป อ่า หนึ่งศพครับผม เอาครับ เหมือนจะได้ต่ออีกหนึ่งนะครับ ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ จาก minimap น่าจะรอดนะครับ แก๊กมาเสริมครับ ตรงกลางซาต้าอยู่ครับ ผมกำลัง เอ๊ะ ทำไงดีนะ แหม น่าจะรอดอยู่ครับผม ไปปุ๊บ เราก็จะตี creep ต่อแล้วครับ หายหมดเลย ไม่มีใครเลยครับผม โหหายหมด map เลยอันตรายเนี่ยอ้าวโดนดึงเฉยเลย ผมไปทำไงครับโอ้สไลด์ออกมาเรียบร้อยครับ อ่า เพื่อนจะไฟไหมดูดไปแล้วครับ สตาร์บิน ผมกำลังวิ่งหาแต่ไบโอนะครับ ไม่เป็นไรไบโอไม่เข้า เรียบร้อยครับหนึ่ง ฟึบไป เอาละครับ โอมาไปแล้วครับ เพื่อนเดินโซนให้แล้ว เราทำไงครับ รอก่อนครับ ป่ะผมก็ ตีป้อมไปค่อยๆดันไป ตีไปเรื่อยๆครับแม่เรียบร้อยได้ป้อมแล้ว อุ้ยอุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึงไม่เป็นไรมดกัดมดกัดอ่าบวกกันเรียบร้อยครับเป็นไงครับผมอ่าเรียบร้อยครับคาฟินี่เก็บไปแล้วซานิด เอาแล้วครับ ยังไงต่อครับ อืมยังยัง ไม่เป็นไรครับ ผมก็ กลับมาฟาร์มก่อน จริงๆก็ไม่ได้อยากจะห่วงฟาร์มเท่าไหร่นะครับ แต่ทีมตรงข้ามเขาเล่นหายหายกันอันตรายครับ ไม่กล้าไม่ค่อยกล้าเดินมาก เราเอาชัวร์ดีกว่า อ่า ตรงกลางบวกกันแล้วครับ เรียบร้อยคาเฟนี่โดนไปแล้ว ดิกเตอร์ ดิกเตอร์รอดไหม อืม แต่แล้วไปแล้วนะ ผมไม่ต้องทำไงครับ ผมก็ตีไปก่อน ด้อมด้อมมองมองเหมือนเขาจะเห็นถอยก่อนดีกว่า เหมือนซันนี่จะโผล่ให้เห็นแล้วนะครับ เอ๊ะจะมาหาผมหรือเปล่า เอาไหมล่ะ มา สู้กัน อุ้ยมาสองเลย เวรกรรม ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อน อืมรางสามนะครับ แครี่น่าจะอยู่กับแก๊กนะครับ ฟาร์มไปก่อน ตี ตีนกไป ไม่มีเลย เออมาแล้ว เอาปะล่ะ เอาปะล่ะหืมมาสู้มาหืมสวน ตี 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 เอาปะล่ะหืมเอ้ย รอดตายชัดดาวด้วย โอ้โห สวยงามครับ เอ๊ะสนิทสนิทสนิทผมเห็นอยู่นะ แวบๆ ระวัง ระวัง ผมถอยมาก่อนดีกว่า ผมออกสะท้อนนะครับผม ไป ฟึบ ตีไปก่อน ตีคลิปไป อืม ปีกหักเลยทีเดียวครับ จังหวะนี้ซาต้าบอก ตีคลิปไป ผมว่าผมตีมังกรก่อนนะ ค่อยขึ้นไป เอาเงินสักนิดนึง อ่า คาเฟนี่มาพอดีเลย มาช่วยกันช่วยกัน แต่ว่าตอนนี้ข้างบนครับกำลังบวกกันแล้วครับ ไม่เป็นไร เราค่อยไป เป็นไงบ้าง โอ้ ไปได้สวยอยู่ เอาครับ แก๊กตูดครับ ผมแอบก่อนครับ งัดเข้าไปผลักออกมา ตีของที่ ตีของที่ skill สองเข้าไป เรียบร้อยครับ ไปอีกหนึ่ง คาเฟนี่ กำลังเนียนป้อมนะครับ อ่า สวยงามครับ ไม่ต้องทำไงครับตีไปตีไปอืม อ่าแรดโดนสังเวยแล้วครับโดยซานิต ลิกเตอร์ว่าไงครับ มันจะงัดไปแล้วอุ้ยโอ้โหแรงมากเรียบร้อย ผมก็ฟาร์มไปก่อน อ่าตอนนี้ผมได้สะท้อนแล้วครับ ที่สุดท้ายครับผมว่าเลือกที่จะออกตายเกิดนะครับ ไม่ไม่มีใครมาเลย อะเดี๋ยวหายไปไหนกันหมด อ่าอ่าเรียบร้อย โดดไปแล้วหนึ่ง ไปตีคลิปไปก่อน ค่อยๆฟาร์มไป กลับมาฟาร์มก่อนเอาละครับข้างบนโอ้โหข้างบนเยอะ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 อ่าเรียบร้อยไปอีกหนึ่งลิกเตอร์โดนอีกแล้ว ทำเขาไว้เยอะเขาน่าจะแค้น เอาละครับแก๊กดึงไหมอู้ดูดไปแล้วอุ้ยออกมาออกเลยครับผมต้องช่วยเพื่อนนิดนึงอ่าเดินเดินขู่เดินขู่ ไม่เข้าได้แต่ขู่ เอ๊ะเอ๊ะเหมือนด้วงเหมือนด้วงด้วงไปไหน ว่าไงจ๊ะอ่าจะมาเหรออ้าวไม่ติดใช่ไหมไล่สิครับไม่ดึงดึงไม่โดน อุ้ยมาเยอะมาเยอะ ได้แล้วใจเย็นๆถอยกันกันโอเคเราถอยมาก่อนนะใจเย็นเนาะ โอ้ สวยครับไล่ไปก่อน ในป่าผมก็กลัวนะอ้าวเพื่อน โดนแล้ว อุ้ยเลือดเหลือนิดเดียวอ่าเรียบร้อยเลยเพื่อนผมวิ่งหาครับหา carry เขาอ่าเอาไวโอก่อนนี่ไงเรียบร้อย damage ไปอีกหนึ่ง shutdown ด้วย stun หนึ่งตีไปลดเกาะเข้าไปตีทีหนึ่งอ้าเรียบร้อย เอาละครับผมตามหาแก๊กแล้วครับแก๊กแก๊กโอ้โหแก๊กรีบเปิดหนีเลย เอาละครับจังหวะนี้ครับลิกเตอร์อะไรครับโดนไหมครับโดนโดน ปัดเข้าไปแต่ว่าถึงป้อมแล้วผมบอกให้เพื่อนถอยมาก่อนครับครับผมและในจังหวะนี้ อู้รอด อุ้ยแก๊กใจเย็นนะขอขอนี้ก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งดึง <laughs> โอ้ย มาผมมาเอามังกรก่อนเอาเลือดสักนิดนึง ตีไปก่อนนะ โอเคครับหาดูดตรงนี้แหละไม่ต้องไปไกลแล้วตอนแรกว่าจะกลับบ้านไม่กลับแล้ว โอเคเรามีตายเกิดแล้วซาดอีกนิดนึง ไปแล้วตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเคลียร์คลิปผมก็จะเริ่มแก๊งกับเพื่อนละ ได้ buff ก่อนอ่าได้ buff แล้วไป เหมือนเพื่อนจะส่งสัญญาณให้ตี dark นะครับผม เรียบร้อย เราไม่ต้องตีเองด้วย เปล่า หวง หวง หวงเงิน ไม่รู้จะไปทำอะไร เอาครับ เพื่อนบอกแล้วครับผม อืม ยังยัง ยังไม่ถอยกันมาอีก อ้าว งัดไปแล้ว ทุบ แรดไปครับ แรดเข้าไปแล้ว สตาร์บินได้ไหม บินไปแล้วครับผมทำไง อืม ไม่โดน ตีทีนึง ผลักออกไปก่อน โอเค ช่วยเพื่อนก่อน มา กลับมา สู้ สู้กัน สู้กัน อ่า ซานิด มา สู้กัน จะไปไหน สู้กันสิ เรียบร้อย เหมือนช็อตเดิมอีกแล้วนะครับผม แต่ก็รอดไปอยู่ เกือบตาย เดี๋ยวตีมังกรกันครับ เข้าสู่ช่วง late และช่วงสุดท้ายของเกมมาแล้วครับ มาเดี๋ยวเราขึ้นมากันอีกครั้งหนึ่ง มาเจอกัน อ้าว ทุบไปแล้วครับ ทุบไปแล้ว เรียบร้อย หมุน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  เพื่อนสู้กันอยู่ครับ อ่า เราตีคลิปก่อน ป่ะ ดันบ้านก่อนนะ ขอดันบ้านก่อนนะ ได้ป้อมไหม เรียบร้อยปฏิจ้าไบโอ อืม ไม่สู้ ไม่สู้ อ้าว ตรงกลางเพื่อนบอกอยู่ ไป เราช่วยเพื่อน สู้มัน ปุ๊บปุ๊บ อ่า ไปไหนจ้าซานิดหืม อ้าว รอดไปเฉยเลย อ้าว แรดโดน อุ้ย เราต้องถอยก่อน เห็นท่าไม่ดี เราคงถอยก่อน แต่เพื่อนเอาแล้ว รอดไหมเอ่ย เราต้องช่วยเพื่อนนะครับ ไวโอ ว่าไงจ๊ะ ไวโอ ว่าไงจ๊ะ อืม ว่าไง อ่ะยังมีอีกหนึ่งชีวิตนะ เสียบ ตีไหม รอดไหม รอดไปไหม อืม มา มา มาสู้กัน มา อีกรอบไหม เอาอีกไหม เอาอีกไหม อุ้ย รอด ฮู้ เสียว อีกแล้ว ไปครับ เราดันเดินขึ้นก่อนครับ รอเพื่อนเกิด ซาต้า สวัสดีจ้า อู้อุ้ย เจ็บเจ็บ เอาเหรอ หึ สู้เหรอ หึ มา มา อ่า เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เอ๊ะ ในแมปแวบๆ ซานิดเจ้าเก่า เขาจะเอาหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราแอบก่อนนะ เผื่อมา เผื่อมา ไม่มาแฮะ ท่าทางจะเห็นก่อน น่าจะไปละ ไม่เป็นไร เราดันต่อครับ เอ๊ะ มาแล้ว อ่า ตีบัฟอยู่ใช่ไหม ไปไหนเอ่ย กลับน่าจะกลับเข้าบ้านเรียบร้อย อ่าเพื่อนเพื่อนเปิดแล้วไปสู้มันตีเข้าไป ผลักออกไปไหนจ้าสโลว์เข้าไปโอ้ยดูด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  ว่าไงจ้าว่าไงครับ มา ทุบเข้าไปเอ้ย รอดเราดันกลางก่อนคีบเข้าแล้วไปครับผมตีไปครับเอาละจ้าเอาละจ้าหืมเรียบร้อยสังเวยไปอีกหนึ่ง เพื่อนจะจบแล้วนะครับสตาร์บีอีกแล้ว ผมมาว่าไงช่วยมันไหมอืมไม่ทันไม่ทัน เอาละดวงตัวอีกแล้ว โอ้ยเบโอตามมา สวัสดีจ้าว่าไงจ้าอุ้ยโอ้ยเรียบร้อย โอ้ยเรียบร้อยเลยตายอีกแล้ว และต้องเอาตัวรอดให้ได้นะเพื่อน ผมก็ต้องเปลี่ยนของครับเปลี่ยนมาใส่หมัดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตายเกิดรอคุณไอ้ครบก่อน และจะรอดไหมครับและเรียบร้อยเอสเรียบร้อย มังกรโดนดันไปแล้ว เดี๋ยวดูสกอร์นิดนึง อืม ฟาร์มเขาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ มาแบบเงียบๆแต่โดดไม่ยั้งเลย ไบโอดันมาแล้ว จะได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเราแตกสามทางแล้วนะ แต่ก็อย่าประมาทครับผม อ่า ผมเป็นของนิดนึง เออเอาอะไรดีนะ นะนี่แล้วกัน เอาให้ติดกันไปวัดใจกันไป อ่าดวงมันอยู่ข้างล่าง เพื่อนจะเข้าไหมครับ อืมไม่มีไม่มี อ่าเรียบร้อย คาเฟนี่รอดเปล่าเราต้องมาช่วยเพื่อนครับ มาเราแทงเพื่อนเอาบ้าล่ะเอาบ้าล่ะมาสิมาสิมามาเลยโอ้โดนดูดโดนดูดดูดก็ดูดก็ ไงจ้าไบโออู้ไม่ถึงเอาเองแล้วกันมา จะไปไหนครับหืม จะไปไหนเอ่ยนี่รถเกาะเข้าไปก่อนไปไหนจ้างัดเข้าไปอืมเรียบร้อยไบโอเจ้าเก่ามาหรือเปล่าไม่มา อ่ะเราดันมังกรก่อนนะครับ ไปเตรียมมังกรก่อนคีปเวฟจะได้เล็กลง มันจะได้อ่อนแอลงโอเคไป อ่าเพื่อนบอกสามหนึ่งอ่ะเกินไม่ได้เกินเขาเรียกว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อ่าผมตีมังกรก่อนครับ มาเพื่อจะเก็บไข่นะครับ มาสิจ้าเจ้ามังกรมันเป็นของข้าเหอะเรียบร้อยครับได้บัฟด้วยอ่าใจเย็นสิเอาเหรอฮะเอาเหรอฮะตีเข้าไปตีเข้าไปเอาเหรอเอ้ยโดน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  เอ้ยเกือบโดน ไอ้หลอดเรียบร้อย เพื่อนมาช่วยทันด้วยขอบคุณมากครับทุกคนใช้หมัดไปแล้วครับผมขายละ มาเดี๋ยวออกตายเกิดเลยดูท่าทางเราจะได้ใช้ละ เดี๋ยวเอาเลยก่อนแป๊บหนึ่งอ่า ซื้อดักไปใกล้จะได้เวลาละมาแล้ว ดันไปก่อนดีกว่า ตีคลิปไป เหมือนเขาจะดักหรือเปล่าไม่รู้ครับอ้าวสวัสดีจ้าด้วง เอาไหมล่ะใส่เข้าไปรอดไหมอืม แกจะหรือเปล่าหลุดไปแล้วเอาครับที่โดนบินครับ ใจเย็นเพื่อนอ่าเรียบร้อย ไปเราขึ้นบ้าน เราต้องจบแล้วจังหวะนี้เราจบได้แล้ว ปึ๊บอ่า เรียบร้อย อ่าน่าจะชนะแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ อยากติดตามคลิปใหม่ๆก็กดปุ่ม subscribe นะครับขอบคุณมากครับผม สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ